สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้น ดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่นะครับของวันที่8นะครับกรกฎาคม2568นะเป็นเช้าวันอังคารนะครับของเวลาตี 3นะครับของทุกวันทุกวัน ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับตี 3นะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอเรียนให้สมาชิก ทั้งเก่าทั้งใหม่ทราบนะครับว่า ตอนนี้จะลดจำนวนคลิปลงนะครับเพราะว่ามันทำไม่ทันมันเหนื่อยมันเครียดนะครับก็จะเหลืออยู่หุ้นนิเคอิ เช้า กับบ่ายนะครับหุ้นไทยมีรอบเย็นรอบเดียวนะ สำหรับในคลิปวิดีโอ YouTube นะแล้วก็ หุ้น หวยฮานอยนี่มีฮานอยปกติรอบเดียวนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ก็มีครบแล้วก็ลาวก็มีครบอยู่นะครับลาวนะครับจะตัดออกเฉพาะ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอย พิเศษกับฮานอย VIP นะครับประมาณนี้นะครับใครหาไม่เจอก็คงจะตามนั้นนะครับประมาณนี้สำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มทางไลน์ก็จะได้รับทุกหุ้นทุกหวยเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า ในคลิปนี้จะลงไม่ครบเท่านั้นนะครับเพราะเวลาไม่ทันนะครับเวลาไม่พอเนาะก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับมันเหนื่อยอายุมากขึ้นแล้วมันยุ่งยากมากเลยทำคลิปแต่ละคลิปนี่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ตั้ง 2-3 เครื่องใช้อะไรๆอีกเยอะแยะเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยใครไม่เข้าใจอะไรหรืออยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้นี้นะครับจะ มีเบอร์โทรด้วยนะเบอร์โทรอยู่ใต้ๆนั้นนะครับเบอร์ไลน์ก็อยู่ใต้ๆนั้นนะครับใครจะ สมัครหรืออะไรอย่างนี้ก็โทรศัพท์มาถามด้วยว่า ได้นะครับว่าอาจารย์หุ้นนี้รอบนี้มีเลขอะไรบ้างก็มันจะได้รวดเร็วก็จะได้รับแล้วก็โทร ตอบเลยประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเชื่อมไลน์นะครับประมาณนี้โทรศัพท์มาถามก็ได้นะประมาณนี้นะครับ ครับ มาชมกันเลยนะชมกันเลยว่า วันนี้ดาวโจนส์เช้ามีอะไรบ้างนะครับออกตี 3นะครับออกตี 3นะ ทำอะไรแล้วยังเดี๋ยวดูก่อนครับเตรียมพร้อมละ ดาวโจนส์เช้าเด่นนะครับเด่นนะ เด่น8นะครับ กับ9นะ เด่น8 9นะครับเอา8กับ9ไปรูดไปวิ่งนะครับ วินกับ 3 4 5 6 7นะครับ 8 3 9 3 8 4 9 4 8 5 9 5 8 6 8 6 9 6 8 7 9 7นะครับ ตามนี้นะครับ ครับมาดูตัวเน้นที่ใครนะ มันไกลกันไหม ให้มันห่างกันหน่อยเนาะจะได้ไม่งั้นนะครับ ครับคราวนี้มาดูตัวเน้นนะครับ ขอเน้นที่5กับ6นะครับ85นะ95นะครับ86 96นะครับ ถ้าใครจะเลาะใกล้เคียงกันก็มีสิทธิ์ทำได้นะครับ ประมาณนี้นะ85 95 86 96นะครับ เด่นนะตามนี้เลยนะครับคนชอบไปนำไปใช้ ไม่ถึงไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ หน้าจอไว้ก่อน ครับเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการ นี้นะครับชื่นชอบก็นำไปใช้นะ เน้นที่85 95 86 96นะครับ รู้สึกว่ามันจะแม่นขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ ตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำๆรวยๆที่สำคัญก็คือขอให้ดวงดีนะครับดวงดีดวงสมพงษ์กันนะครับผู้ให้ผู้รับนะครับขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ